สวัสดีค่ะเพื่อนๆ YouTube นะคะ นี่คือ ยายส้มแมวจรนะคะกำลังท้อง ชีวิตน่าสงสารมากเลย ไม่รู้ผ่านอะไรมาบ้างนะคะ พอดีได้มาเจอเป็นบุญวาสนากัน ก็เลยเอ็นดูนางนะคะ บ้านนี้เป็นบ้านของเจ้านายเรามาทำงานบ้านเนาะ พอเรามาเจอเขาแรกๆเขาจะไม่ให้เราจับนะคะ แต่มาขออาหารกิน เพราะท้องแต่ตอนนี้ท้องแก่มาก ไม่รู้ว่าจะคลอดวันไหนเหมือนกัน แต่เนี่ย หน้าตาน่ารักนะคะน่าเอ็นดู ตอนแรกว่าจะซื้อกรงให้นะคะ แต่ เผื่อเราพาไปหาหมอหาอะไรก็เลยไม่ได้ซื้อกรงให้นะคะ เลยซื้อเป็นตะกร้าแบบนี้แทนค่ะ นี่ค่ะ เป็นตะกร้าแบบนี้สามารถที่จะใส่ ยายส้มแล้วก็เผื่อเด็กๆคลอดออกมานะคะ อยู่ในตะกร้านี้แล้วก็ พาน้องไปตรวจก่อนคลอดนะคะ ก็เป็นตะกร้านี้รีวิวตะกร้าของยายส้มนะคะ ไอ้ย่านี่ค่ะยายส้ม นะคะ เป็นแมวจรมาจากไหนไม่รู้ แต่ถือว่าเป็น โชคหรือวาสนาที่เราจะได้ สัมพันธ์กันได้ดูแลกันนะคะ ก็เลยรับเลี้ยงน้องไว้ เห็นแล้วก็เอ็นดูเพราะนางขี้อ้อน นางฉลาดนะนางเอาตัวรอดได้ นะคะ แต่ว่านางก็ต้องมีคนให้อาหารนะคะ เพราะว่าแมวจร แล้วก็มีแมวอีก แมวส้มเหมือนกัน สามแม่ลูกนะคะ คอยรังแกอยู่เนาะเพราะตัวเองก็ท้องตัวเองจะไปไหนไม่ได้ ก็เลยนำชีวิตแมวจรน่ารักน่ารักอย่างส้มมา ให้ แฟนๆ พี่ๆ แม่ๆ ติดตามทาง YouTube นะคะ ถ้าใครรักใครเมตตาก็กดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ชีวิตแมวจรน้องส้มด้วยนะคะ แล้วเราจะมาอัปเดตว่าน้องจะคลอดวันไหน แล้วมีลูกกี่ตัว เป็น ตัวเมียกี่ตัว ตัวผู้กี่ตัวแล้วเรามาช่วยกัน เลี้ยงทิพย์กันนะคะ มาเป็นกำลังใจให้หนูส้มด้วย นี่จ้ะดูความน่ารักของนางนอนมองกล้องเหมือนเขารู้นะคะ ว่าเราพูดอะไร นะทุกชีวิตมีค่านะคะ ทุกชีวิตมีค่า หนึ่งชีวิตที่เราได้ดูแลหรือเราได้เลี้ยงดูเขาก็เท่ากับว่าเรา ได้ เหมือนกับเราได้บุญไปด้วยนะคะ เหมือนกับเราได้บุญแล้วก็ ทำทานไปในตัวนะคะ การให้อาหารสัตว์ การดูแลสัตว์ เพราะเขาไม่มี ครอบครัวเหมือนเรานะคะ ไม่มีพ่อแม่ที่จะเลี้ยงดู ไม่มีพี่น้องหรือว่า ถ้าเจอคนที่ดีก็รับเลี้ยงไป ถ้าเกิดเจอคนใจร้ายก็น้องอาจจะถูกทำร้ายได้นะคะ ฝากชีวิตแมวจรยายหนูส้มท้องโตไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งๆ ไว้คลิปหน้าเจอกันค่ะ